ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้บ่ายถึงค่ำบางพื้นที่มีฝนนะครับแต่ก็น้อยกว่าที่คาดการไว้นะครับ แต่ล่าสุดนะครับในช่วงค่ำนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝน แล้วก็ในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็เกิดฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลในส่วนของค่ำคืนนี้จนถึงเช้าพรุ่งนี้กันนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางนะครับอาจจะมีในส่วนของการพยากรณ์อาจจะผิดพลาดได้นะครับแต่ว่าก็ดูไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝนสดในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ มีกลุ่มฝนนะครับอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยบางส่วนนะครับอำเภอเมืองเลยบางส่วนอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยบางส่วนนะครับอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับอำเภอด่านซ้ายเลยบางส่วนอำเภอภูเรือเลยบางส่วนครับวังสะพุงเลยบางส่วน แล้วก็ อำเภอเมืองเลยบางส่วนนะครับอำเภอเอราวัณเลยบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับ อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์อำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับอำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ แล้วก็บำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับ หล่มสักเพชรบูรณ์น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับโซนนี้นี่คือกลุ่มฝนในโซนรอยต่อระหว่างเหนือกับอีสานนะครับแล้วก็อำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับ อำเภอนายูงอุดรธานีบางส่วนอำเภอปากชมเลยบางส่วนนะครับแล้วก็สังคมหนองคายบางส่วนนะครับรอยต่อของ3จังหวัดนี้นะครับ แล้วก็อำเภอน้ำพองขอนแก่นบางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับอำเภอเมืองขอนแก่น อำเภออุบลรัตน์ขอนแก่นบางส่วนภูเวียงขอนแก่นบางส่วนนะครับ อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์บางส่วนมีฝนเมืองกาฬสินธุ์บางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับอำเภอสหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับ อำเภอเมืองสกลนครอำเภอเต่างอยสกลนครนะครับอำเภอนาแกนครพนมบางส่วน เรนูนครนครพนมบางส่วนนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับจตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดบางส่วน อำเภอพระพลาชัยบุรีรัมย์บางส่วนนะครับอำเภอกระสังบุรีรัมย์บางส่วนอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์บางส่วนนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษบางส่วนปรางกู่ศรีสะเกษบางส่วนนะครับท่าตูมสุรินทร์บางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับในส่วนของเรดาร์จากสนามบินขอนแก่นนะครับ ก็ลักษณะฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับอยู่ตามเรดาร์ขอนแก่นท่าตูมสุรินทร์บางส่วนนะครับแล้วก็ เหล่าเสือโก้กอุบลราชธานีบางส่วนนะครับตรงนี้ อุบลรัฐขอนแก่นนะครับแล้วก็นาแกนครพนมบางส่วนธาตุพนมบางส่วนนะครับ ถ้าไปดูในส่วนของภาคเหนือนะครับจะมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอแม่วางเชียงใหม่บางส่วนอำเภอจอมทองเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอเมืองน่านบางส่วนอำเภอภูเพียงน่านบางส่วนนะครับ อำเภอนาหมื่นน่านบางส่วนอำเภอนาน้อยน่านบางส่วนนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ไปดูเรดาร์ภาคกลางนะครับเรดาร์ชัยนาทนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอมโนรมชัยนาทนะครับอำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์อำเภอหนองฉางอุทัยธานีลานสักอุทัยธานีนะครับห้วยคดอุทัยธานีพยุหคีรีนครสวรรค์ตากฟ้านครสวรรค์นะครับท่าตะโกนครสวรรค์อำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะครับอำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์บึงสามพันเพชรบูรณ์นะครับหนองไผ่เพชรบูรณ์ศรีเทพเพชรบูรณ์บางส่วนวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับอู่ทองสุพรรณบุรีบางส่วนเมืองกาญจนบุรีบางส่วนนะครับแล้วก็บ้านโป่งราชบุรีบางส่วนบางเลนนครปฐมบางส่วนนะครับ พุทธมณฑลนครปฐมบางส่วนแล้วก็นาดีปราจีนบุรีบางส่วนนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคกลางเรดาร์ชัยนาทนะครับกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกไปด้านตะวันออกนะครับ ไปดูโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับมีกลุ่มฝนนะครับอยู่ที่นาดีปราจีนบุรีแล้วก็แกลงระยองบางส่วนนะครับแก่งหางแมวจันทบุรีบางส่วนบางเรนนครปฐมนะครับนครชัยศรีนครปฐมบ้านโป่งเพชรราชบุรีนะครับพุทธมณฑลนครปฐมบางส่วนเมืองกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์นะครับอู่ทองสุพรรณบุรี แล้วก็300ยอดประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอประทิวชุมพรบางส่วนนะครับ อำเภอนะบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีบางส่วนเคียนซาสุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับ พุนพินสุราษฎร์ธานีบางส่วนแล้วก็ท่าฉางสุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคใต้ตอนบนดูโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอจะแนะนราธิวาสบางส่วนนะครับแล้วก็ยะหลิ่งปัตตานีบางส่วนอำเภอหาดใหญ่สงขลาบางส่วนนะครับ อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอเวียงสะสุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับบ้านนาสารนะครับนี่คือกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกในช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คข้อมูลนะครับมาอัปเดตในส่วนของข้อมูล กลุ่มฝนในช่วง หัวค่ำนี้นะครับดูการคาดการณ์ของกลุ่มฝนนะครับดูการคาดการณ์กลุ่มฝน ก็ถ้าดูในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ 20 นาฬิกานะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่ตรงนี้นะครับ แถวภาคกลางนครสวรรค์นะครับอุทัยธานีหนองบัวหนองไผ่วิเชียรบุรี ลพบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับโคราชปากช่องโซนนี้นะครับชัยภูมิบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็อำเภอ2จังหวัดแพร่อำเภอเมืองน่านนะครับ อำเภอปัวน่าน มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าดูโซนนี้นะครับ ภาคใต้นะครับก็ ฝนยังน้อยนะครับอุบลราชธานีฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลประมาณ 20 นาฬิกานะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ไปดูช่วง 20 นาฬิกานะเมื่อกี้ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาก็ยังคงเป็นโซนอีสานตอนบนนะครับมีโอกาสเจอฝนอยู่นะครับโซนนี้ นครพนมนะครับสกลนครอุดรธานีแล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับที่เหลือก็จะเป็นภาคกลางนะครับในส่วนของกลุ่มฝนบางส่วนนะครับในโซนทางด้านภาคกลาง แล้วก็พอช่วงประมาณ 22 นาฬิกานะครับ ก็อีสานตอนบนนะครับมีลุ้นฝนในช่วงรอบค่ำนี้นะครับอีสานตอนกลาง ขออภัยนะอีสานตอนบนพรเจริญนะครับศรีสงคราม นี่นะครับเจาะลงไปตรงนี้นะครับ แถวศรีสงครามนะครับนาว่าตรงนี้นครพนมกุสุมานะครับสกลนครนะครับ ศรีสงคราม แล้วก็คำตะกร้านะครับเซกาบึงกาฬนะครับบึงโขงหลงพรเจริญนะครับ อำเภอศรีวิไล มีโอกาสเจอฝนนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับบ้านม่วงสกลนะครับมีลุ้นฝนนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้แล้วก็เจริญศิลป์นะครับโซนนี้สว่างแดนดินสกลนครดอนเขื่องนะครับพังโคนสองดาวนะครับวาริชภูมินะครับ บ้าน ทุ่งฝนอุดรนะครับหนองหานอุดรมีลุ้นฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้บ้านดุงนะครับ บ้านดุงด้วยนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงดึกๆวันนี้นะครับทางด้านโซนอีสานมีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ แล้วก็โคราชบางส่วนนะครับโคราชแถวคอนบุรีแถวโชคชัยนะครับ โนนสูงนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนสีคิ้วนะครับมีโอกาสเจอฝนบางส่วนครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงดึกๆมีโอกาสลุ้นฝนนะครับแล้วก็ชลบุรีพนัสนิคมนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่คือโมเดล 22 นาฬิกานะครับภาคใต้นครศรีธรรมราชยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับนครศรีธรรมราชชะอวดนะครับทุ่งใหญ่โซนนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วง ประมาณเที่ยงคืนนะครับ อีสานตอนบนนะครับยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับระวังนะครับในโซนนี้ศรีสงครามโดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับสปป.ลาวตรงนี้นะนาว่าเนี่ยนะครับศรีสงคราม บึงโขงหลงเซกาบ้านแพงนะครับโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ศรีวิไลนะครับ โซนนี้นะครับฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับบ้านแพง แล้วก็ศรีสงครามนะครับ โซนนี้นะครับ กุสุมานนะครับท่าแร่สกลนครโซนนี้นะครับ อำเภอเมืองสกลนครพนานิคมนะครับมีลุ้นฝนนะครับถ้าดูจากตรงนี้ รอยต่อตรงนี้นะครับแล้วก็แถวโซนฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ จะเป็น อำเภอบ้านม่วงสกลนะครับแล้วก็บ้านดุงอุดรนะครับเจริญศิลป์สกลสว่างแดนดินนะครับทุ่งฝนอุดรนะครับหนองหานอุดรนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับในช่วง ดึกๆนะครับเที่ยงคืนอีสานตอนบนมีลุ้นฝนนะครับวันนี้ แล้วก็โซนตะวันออกนะครับ ตรงชลบุรีนะครับชลบุรีพนัสนิคมแล้วก็ระยองนะครับจันทบุรีขลุงนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็ไปดูช่วงประมาณ2นาฬิกานะครับ ก็ฝนเลื่อนออกไปจากนู้นนะครับเป็นฝั่งนครพนมนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับในช่วง เกือบเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้นะครับที่เหลือก็จันทบุรีตราดนะครับมีลุ้นปะปายนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ พอช่วง4นาฬิกานะครับ ก็ยังคงมีฝั่งนี้นะครับฝั่งตะวันตกนะครับจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดตากนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็จันทบุรีนะครับโซนนี้เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ